อ่ะคุณดอสครับตอนนี้
เออพี่
เรามีภารกิจนะต้องไป ซ่อมบริเวณเตาโรงไฟฟ้าข้างบนนะฮะซึ่งจะเป็นจะเป็นแท้งอยู่ จะมีอยู่สี่จุดฮะเราต้องลองปีนขึ้นไปแล้วก็ ไปดำเนินการซ่อมข้างบนให้แล้วเสร็จแล้วก็ ลงมาทำการเปิดวาล์ว ทำงานของระบบอะอยู่ตรงกลาง กลางโรงเลย ไป เข้าพื้นที่กันดีกว่า แล้วก็ปีนขึ้นแท้งก่อนเลย ของเครื่องมือที่ผมเดี๋ยวผมขึ้นไป จัดการ ซ่อม กล้องหุ่นนะฮะ โอ้โห
โหพี่โจ
แม่งเอ้ยวิ่งเข้ามาก็เห็นละ ออกก่อนได้นะ
แตกแล้ว ได้พี่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมให้
คุณดอสเดี๋ยวผมจะขึ้นแทงนี้แทงหนึ่ง กำลังปีน ตัวหลังเห็น
อุ้ยสองเลยเหรอพี่สองตัวเลยเหรอ
กำลังยิง ใช่ เดี๋ยวผมขึ้นไปซ่อมก่อนหนึ่งแทง เดี๋ยวถ้าผมจะลงคุณดอสล่อผมก็ได้ โอ้โหผมโดนยิงว่ะ ผมโดนยิงเดี๋ยวผม เออ
เก็บยา
อือฮึ โอเคตอนนี้ผมกำลังซ่อมละ
ก็เรียบร้อยพี่
มันยิงขึ้นมา โอ้โหหนักเนือง
สองตัว
หนัก หนึ่งสองสามไป โอเคสวย เย็นๆซ่อมอยู่ อะไร ต้องลงทางด้านคูดอสแล้วล่ะ
บนสอง ตรงไหนพี่
นี่ต้องลงฝั่งนี้ปะดูคุณก่อนก็ได้นะ
เร็วอะพี่
อือฮึ
ต้องแบ่ง
ไม่ก็ต้องล่อหนึ่ง
<coughs> มันมีสองซอยอ่ะพี่ คนละซอย
ใช่มีสองซอยตัวหนึ่ง
เห็นพร้อมกันก็มาด้วยกัน
ตอนนี้เราเสร็จไปสองแท่งแล้วฮะเหลืออีกสองแท่งนะคุณดอส ตอนลงนี่แหละ
ที่ตรงข้ามกันเลยใช่ไหมพี่
อือฮึอยู่ตรงข้ามอ่ะฝั่งนู้นน่ะ
ว่าจะไปแล้วออกจากรั้วก่อนไหม
อ่า อืมแล้วแต่
รั้วฝั่งนี้ไหมพี่
เราลงก่อนเลย มาว่ะ
ยินเสียงไหมพี่ต้องรีบลง เดินไกลแค่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเร็ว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 มาแล้ว กระโดดแล้วนะอุดรเตรียมวิ่ง
วิ่ง
ไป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  ออกรั้วก่อน เฮ้ยผมติด ติดรั้ว อือหือ
ไกลพี่เหรอ
อืมยิงพี่ ยังจะทะลุรั้วออกมายิง
จะเข้ารูนี้อะพี่
อืมอืมเราดูตรงนี้น่าจะโอเคอยู่
ไอ้ตาแดงต้องรีบ มันละ กินได้ไหม กินได้นี่หว่า พี่ ปีนเนี่ยมันกำลังเดินมา พี่เห็นปะวะเอาเอาชิบหาย เป็นไงวะ
ไม่มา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  มันเดินขวาอ้อม รถมา ดูแป๊บ
ดูดูทิศทาง
มาทางขวาว่ะคุณดอส นี่มานี่ นั่นแหละนั่นแหละ คุณดอสมาแล้ว
ที่อื่นมันแจมแน่วะเฮ้ยไปปึ๊บ
มันหาเว้ย มันหาว่ะ โอ้โหเห็น เดี๋ยวคุณดอสไปด้านนู้นด้านนู้นเร็วเร็วโอ้ผมโดนยิงว่ะ
พี่แล้วพี่ต้องพี่
ผมโดนผมโดน
ดีขึ้นอาการดี
อาการดีขึ้น เลือดคุณดอสเหลือเท่าไหร่ ผมเหลือห้าสิบเจ็ดอะ พอๆกัน
อ๋อ
ฝนตกอีก สวยซ้ำสวยซ้อนอะฝนตกอีก เนี่ยน่าจะแทงด้านหน้าเนี่ยคุณดอส แทงตรงที่ผมมองไปเนี่ย
มันต้องเดินตามหลังมัน
กำลังเดินไปทางขวา
เอ้ยกินไม่ได้กิน
ผมกำลังมองอยู่ ไปหาคุณดอสอยู่ คุณดอสให้ผมล่อไหมแล้วก็คุณดอสก็ปีนขึ้นแทง
ไม่เป็นไรพี่พี่พี่หาทางไปเลยพี่ มันทำอะไรผมไม่ได้ละ
มันจ้องคุณดอสอยู่ เฮ้ย มันเดินกลับรูทเดิมแล้ว ผมกำลังหาทางไปหาคุณดอสอยู่ ดอสมันไปแล้วนะ มันเดินซ้ายไปแล้ว
โอ้อีกตัวหนึ่งนี่สิพี่
เว้ย
โอ้ มาพี่มาพี่
ไปไป
go go เราขึ้นไปกันก่อนหาวางแผนกัน มันมันไปแล้วมันก็เดินมาหาพร้อมพร้อมพร้อมกัน
อือฮึ ใช่ใช่ใช่นี่แหละแทงด้านหน้านี่แหละคุณดอส สองแทงซ้ายขวาเดี๋ยวเราขึ้นคนละแทงเลยก็ได้ เดี๋ยวจะขึ้นแทงเดียวกันก็ได้นะมันน่าจะปีนหากันได้อยู่
ว่าจังหวะที่เราปีนขึ้นมันจะมองเห็นตัวตาสีส้ม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้ก็เห็นตามมัน
หรือว่าลองให้พี่ขึ้นไปก่อนคุณดอสแล้วคอยยิง ยิงล่อ
โอเคได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวรอก่อนคุณดอสสั่งเลย
ครับเริ่ม
ตัวนู้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่ได้ได้ได้อยู่ อ๋อพี่โอเคครับ ไอ้แทงด้านหลังตรงขอบด้านหลังตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยที่พี่กำลังขึ้น แทงนี้แหละ โอ้โหติดอะไรไม่รู้ว่ะ แม่งบั๊กแทง เดี๋ยว บันไดปีนขึ้นไม่ได้ คุณรอสเดี๋ยวดูให้อีกนะ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้น เมื่อกี้มัน
พี่
ว่า
กำลังเดินมา
โอเค จะได้อยู่นิ่งๆ
มันจะไม่ใช่ตัวเดียวมันจะสองตัวเลยแหละ
ถ้ามันเห็นก็เดี๋ยว น่าจะอยู่รอดปลอดภัยมั้ง
เอาแล้วพี่ตาขาวแล้ว
กำลังปีน
มันไม่อยู่ในเขตเขตมันไม่เห็นหรอก ถ้าตาแดงแล้วมันเห็นอยากอ้าวชิบหายละ
นั่นไง โอเคยังไม่โดนยิง โอเคขึ้นมาแล้ว
มันเล็งไปที่พี่
แป๊บ
พฤติกรรมมันกัน
กำลังซ่อมกล่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เดี๋ยวกำลังปีนเบรกแทงนะ โอเคผมกำลังซ่อมอีกแทงละแทงสุดท้ายฮะ ผมยิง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 ขึ้นมา โอ้มันเดินไปนู่นยังเห็น ปล่อยมัน
เพราะมันต้องหาทางปีนไปหาพี่อะมันก็เลย ที่มันมาแล้วพี่ตัวนึงอ้อมมาแล้ว
มันอ้อมมาหาพี่เหรอ เออจริงว่ะยิงขึ้นมา
มันหาวิธีเดินมาหา น่าจะเป็นอย่างนี้แหละมันก็เลยแบบเออเออ
โอ้ย มองไม่เห็นว่ามันยิงมาจากฝั่งไหนวะ
ดูขอบเลยพี่
ขอบรั้วเลยเหรอ
เนี่ยมันกำลังเดิน
อ๋อเห็นแล้ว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 
เข้าไป ตัวอยู่ขอบ
ตัวซ้ายก็อยู่อ๋อกำลังเดินมาตัวซ้ายนะ ลง
ตัว โอเคพี่
ดูจะลงได้หรือเปล่า เอ๊ะกำลังลงครึ่งแท้ง คู่ ใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละแป๊บนึง โอเค เห็นปืน
หายิงแล้วหอนี้
เหลือเปิดแทงตรงกลางคูดอส
อยู่มันอยู่ตรงนู้นเลยนะ ห้องแท้งกลางอะพี่
อือฮึ
กำลังเดินกลับมาไอ้นั่นเดินกลับมา อีกตัวหนึ่งกำลังเดินไปหาพี่ แล้วก็ เอาชิบหายแม่งเห็นสองตัวเลยวะ เอาใจอยู่ทำอะไรไม่ได้ อะไรพี่ ไม่มีอะไรแล้วพี่มาเลย
ไป ตรงกลางไป
นู่นมันไปแล้วไปเลยอะพี่ ไปไหนอะพี่
นี่นี่เปิดเปิดวาล์วตรงกลางเลยดอส โอ้โห เดี๋ยวนะ
อีนี่มันกำลังเดินมา ได้แค่
ปีนไม่ได้
มองอะ
มันมาหาผม ไม่ใช่ละ
กลัวอีกตัวอื่นมันมาด้วยเลย เฮ้ยเฮ้ยอีกชิบหายมา
คุณดอสมานะผมกำลังหมอบอยู่
เฮ้ย
ไปหาคุณดอสนั่นแหละ
เดินเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอวะ
ก็เพิ่งรู้ว่ามันเดินเข้ามาแบบนี้
โอ้โหเอาเรื่องเว้ย
ปล่อยมันก่อน ผมกำลังหมอบมันอยู่ กำลังตายโอ้โหมันเห็นผมแล้ว ผมกำลังขยับเอาเสาบังไม่ให้มันยิงผมได้ คุณดอสไปหาคุณดอสนะ
ไปหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งก็
โอ้
อีชิบหาย
เห็นคุณดอสเหรอ
โอ้โห ใช่ใช่
พูดไม่ได้เลย พูดปุ๊บโผล่เลย
ว่ามันนิ่งไปปุ๊บมันหันมายิงเลยว่าโอ้ย ไอเวนเนี่ย <laughs> ไปเลยพี่ โอ้หัวออกมาไม่ได้เลยมันดักอยู่
โอ้โหเห็นผม เอ้ย ผมจะถึงแทงแล้วแป๊บเดียวจะถึงวาล์วแล้ว โอ้ย กำลังเข้าที่หมอบอยู่
ผมรอดหัวมัน
มองเห็นพี่ว่ะ
ตรงนี้ไม่เห็น
พี่เห็นพี่ ตัวไกลๆเห็น ตัวแท้งหนึ่งแท้งสองเห็น
โห ระยำมาแล้ว <laughs>
โอ้ยมาว่ะ
ทำเลยเหรอพี่
ปิดอยู่โอเคมันมาหาพี่ละ ไปไหนไม่ได้ ต้องรอ ตาแดงๆอยู่ อ่ะ เดินอีกรอบนึงผมจะออกแล้วนะ รอมันเดินกลับมา เฮ้ยมันมาหาผม เวยเนื้อ โอ้เจอแล้ว ขอสามวิเปิดวาล์ว
เริ่มอะไร ช่วย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอ็งตัวนี้แล้วพี่
ผมกำลังเปิดวาล์ว ไปแล้ว โดนยิงเร็วกระโดด กูรอต้องรอแล้ว
โอ้โหหูดำแล้ว <laughs> เรื่องพี่ ร้อย
ผมกำลังวิ่งออก